เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม AgainDark นะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox ในแบบ Arise Crossover นะครับวันนี้ผมจะมาทำการหาริมุรุ อ่า <laughs> จริงๆแล้วริมุรุ rank M ไม่มีนะครับผมมีแต่แค่ N บวกนะอ่าแต่ก็ พอจะพอใช้ถูถ่ายได้กับการมาแทนตัวของ M เนาะถ้าใครหาซองจินดู Summer M อยู่ก็แนะนำว่าถ้าใครแบบว่าฟาร์มแล้วแบบมันไม่ค่อยจะออกจริงๆแบบว่ามันขี้เกียจฟาร์มแล้วมาตีริมุรุก็อาจจะเป็น N บวกที่น่าจะ work กว่านะอ่าสลับสลับผมนะสลับผมนะมาฟาร์มถูๆถ่ายๆได้ก็มาใช้งานเน้นเน้นใช้งานได้ไปก่อนนะถ้า N บวกมันฟาร์มยากขนาดนี้เนาะก็ มีประมาณนี้แหละ แต่อย่างที่ผมบอกว่า M บวก M มันไม่มีนะ เออในคลิปได้อาจจะได้ยินผมพูดบ่อยๆ ก็ขออภัยด้วยละกันพอดี มันลืม <laughs> ลืมไปลืมไปว่ามันไม่มีเนาะ เออถ้าหาได้นะ ถ้าหาได้เออจะเอาริมุรุ rank M หรือ N บวกก็โอเคละแค่นั้นแหละ ตั้งเป้าหมายไว้ก็มา ลงกันว่าจะได้หรือเปล่ามันมีกุญแจทั้งหมด สามสิบเอ็ด ดอกครับ จะตอนแรกว่าจะเอาให้ถึง สี่สิบ แต่ขี้เกียจแล้วโอเคมา ลงกันเลยก็มีอยู่น้องในเซิร์ฟในกิลนี่แหละครับโอเคจะมาลองลงกันว่าจะได้ไหมตัวของ ริมูรุนะฮะริมูรุอ่า M หรือ N บวกนะเออ M หรือ N บวกนะ เราตั้งเป้าไว้ประมาณนี้ก็พอละ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น Awaken โอเค damage ผมเหลือๆอยู่แล้วแต่พวกน้องเขาจะ ไหวไหมเนี่ย จะทันกันไหมนะ น้องๆเขาต้องตีให้ได้ เอส พี ขึ้นแล้วอ่ะ เออต้องได้ร้อยกว่า เอส พี damage โดยรวมนะ เออ ผมต้องกะให้น้องๆเขาได้ตีได้ damage โดยรวมร้อยขึ้นด้วยเพราะผมมันตีไว้ อ๋อได้มาแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ได้มาหนึ่งตัว rank อะไรเอ่ย โอ้โหรู้เลย rank อะไร G อีกแล้ว G อีกแล้ว Rank G ริมูรุก็โอเคนะทุกคนถ้าใครมาฟาร์มแล้วแบบว่า เป็นผู้เล่นใหม่แล้วมาฟาร์มนะ rank G ริมูรุก็ดีนะทุกคนอย่าอย่าไปคิดว่า rank G มันไม่ได้ อ่าไม่โอเคแล้วหรือว่าไงก็ยังดีอยู่นะ มันยังดีอยู่นะ คิดว่ามันไม่ดีอ่ามันยังดีอยู่นะอย่างมันเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแล้วกันอ่านี่ให้ดูนะ ระหว่างเราพวกเขาไปตีผมค่อยไปตี เดี๋ยวผมจะให้ดู rank G ริมูรุนะนี่ rank G ริมูรุ rank G ริมูรุ เนี่ยห้าร้อย เอส เอ็กซ์ โอเคอยู่นะ แบก แบกได้อยู่เออแบกได้อยู่แต่ถ้าแบบไปทำ rank N อะไรเงี้ย ก็โอเคอืมก็โอเค ultimate ห้า เอส พี อะไรเงี้ยก็ได้อยู่แต่ผมอยาก ลอง หา rank M อ่าหา rank M ดูอยากลองหา rank M ดู
A few moments later.
โอ้ยไม่ได้เลยเลยอ่ะตั้งแต่ลงอันนั้นแล้วนะหนึ่งชั่วโมง อันนั้นลงไปหนึ่งชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย โอ้ my god โอเคนี่จะอันนี้น่าจะไม่มีอะไรละน่าจะไม่ไม่พูดอะไรแล้วเดี๋ยวจะ รอยาวๆเลยนะครับเพราะว่า คลิปมันน่าจะยาวมากๆโอเคเดี๋ยวจะ ตัดไปถึงช่วงที่ใกล้จะหมดละโอเคว่าจะมาสรุปกันว่าท้ายคลิป ว่าจะได้กี่อันนะโอเคนะเจอกันท้ายคลิปครับผม
A few minutes later.
แต่ G มานี่ได้แต่ G นะฮะโอ้ my god ได้แต่ G เดี๋ยวผมจะทำเล้งแม่งเลยไม่รู้ได้ได้มาประมาณ
Six and a half hours later.
ตามมาต่อจากหลังจากที่อ่า relic อ่าตูนผมใกล้หมดละอ่านี่นี่นี่ ทีผมใกล้หมดก็เลย ไปฟาร์มต่อนะตอนนี้ก็ได้ตัวของ ริมูรุเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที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 ่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์สิบแปดทับยี่สิบเดี๋ยวจะลงให้ ไอ้นี่ไปเลย ให้ได้แบบยี่สิบไปเลยนะฮะอืมว่าไม่รู้จะได้ rank อะไรเหมือนกันเนาะก็ อยู่ที่ดวง ขอเป็น N บวกไหมก็ M ละกันเออไม่ไม่อยากได้ N เท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่ามันจะโดดข้าม rank ขนาดนั้นไหมนะเออ ขึ้นน่ะเออขอไม่ขอ N น่ะขอ M เลยดีกว่า ไม่ N บวกก็ M อ่ะริมูรุก็ถ้าได้ M ก็โอเคครับ เอามาต่อบัญชีได้นิดนึง <laughs> ขอสักนิดนึงก็ยังดีนะ สองครั้งนี้จะติดไหม ถ้าติดถ้าติดก็โอเคอ่ะเออแบบ ติดไปเลยสองครั้งอ่ะ ผมชอบมีดวงนี้แหละแบบเวลา มันจะเหลือสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยมันจะแบบนานเป็นพิเศษอ่ะแบบตีกว่าจะได้บางทีตีจนหมดหมดดอกเลยกุญแจก็ไม่มีอ่ะ หมดทุกดอกเลยมันก็ไม่มันก็ไม่ติดเหมือนกันบางทีเคยเป็นอะช่วงช่วงฟาร์มแบบ ไม่ได้อัดคลิปอะไรเงี้ยแม่งเป็นโคตรบ่อยอ่ะแบบโคตรน่าเบื่ออะไรเงี้ยเลย ตอนนั้นแบบน่าเบื่อมากเลย เห็นไหม ผมบอกแล้วไม่ได้หรอก แม่งน่าเบื่อชิบหายเลย บางทีใช้จนหมดดอกเลยสิบห้าดอกไม่ออกเลยบางทีมันมันเป็นตอนของพ่อทรงยินนูอะ ตอนนั้นผมได้สิบเก้าทับยี่สิบมั้งเออตอนนั้นได้สิบเก้าทับยี่สิบปุ๊บ ไอช่วงคูณสองอะคูณสองอะไรไม่ไม่ติดเลยเว้ยเฮียแบบโอ้โหเกมไอ้เหี้ย ก็เลยท้อไปช่วงนึงเลยแบบขี้เกียจเล่นแม่งเลยเกมมันนะผมก็เลยไปนั่งเล่นเกมอื่นแม่ง เออ อย่างไรมันตีทีละเจ็ดร้อยแปดร้อย เอส พี นั่งเยอะ ก็ตีไปกี่แป๊บเดียวอ่ะตีตัวนี้แป๊บเดียวเองผมตีแป๊บเดียวเอง ตีริมุรุแป๊บเดียวเอง หนึ่ง โอ ซี เนี่ยไม่ติดอีกอ่ะ เก่ง เนี่ยน่ะใส่พวกแบบว่าอะไรเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะอันนี้ก็รวมรวมๆกันก็ประมาณหกสิบสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าสิบสถานะเออเดี๋ยวผมนับอีกทีนึง เยอะนะเปอร์เซ็นต์อะไรผม นั่นนะ อันนี้ก็สิบสามสิบสอง ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเออก็ได้อยู่นะสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่มัน ช่างมันเถอะ แต่พูดถึงระบบ อะไรในเกมนี้เลยมันค่อนข้างทุเรศครับ พูดต้องพูดว่าดวงผมมันดีกว่ามัน พูดว่าไม่ต้องใช้ดีกว่าเราไม่ใช้อะไรแล้วเราเน้นตีไวๆดีกว่าอืม ดวงอย่างนี้แม่งง่ายดี อืมติดด้วยเป็นไง แรงแหละโอ้ยเจอเห็นดีโอเคขาดรอบเดียวนะ เรียบร้อย rank up มาดูกันว่าผมจะได้ตัวของ rank อะไรนะ ขอ N บวกไม่ก็ M N บวก <laughs> โอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ได้ N บวกมา ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
A few inches later.
แต่ทำไม stat มันเวอร์อย่างนี้มันเป็นเพราะว่ามันมันเวลตันแล้ว แล้วก็นี้เป็น เอส เอส ด้วยมันก็เลยตีแบบเวอร์มากริมารุผมได้แค่ S เนาะ แค่ S ถ้าเป็น S บวกอะยังไงก็เวอร์อืม นี่ยี่สิบแปดอันนี้ห้าสิบสองยี่สิบเอ็ด สิบสองอันนี้ก็สิบสองตก meta ไปละ อันนี้บอก <laughs> ห้าพันที่เจ็ดสิบไม่เป็นซองกินโอนี่ peak เลยนะ โอกาสออกก็เยอะเออโอกาสออกก็เยอะมาก เรียบร้อยครับ quest เสร็จแล้วชั้นที่เจ็ดสิบ unlock ก็มาถึงแล้ว โอ้โห ได้ด้วยแต่ก็จะอืดหน่อยก็เดี๋ยวขออนุญาตไม่ลงละมันอืดไปโอเค ออกเลยมันอืดมันอืดแล้วมันเริ่มอืด ออกเลยครับ กลุ่ม การตีริมุรุอ่ะแล้วก็ไปถึงชั้นที่เจ็ดสิบด้วยก็ถึงละ ที่ยัง level up เลย ก็ไปถึงชั้นที่เจ็ดสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะ พอการฟาร์มแค่นี้แล้วน่าจะไปยืน เอ เอฟ เค ฟาร์มตัวของเอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ ตัวนั้นละตัวของซองยินโอร่างใหม่ละเอ่อ Summer เนาะก็จะไปยืนเดี๋ยวไปไปยืนฟาร์มแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้แหละสำหรับการลงเอ่อริมุรุเนาะก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะหรือว่าจะอะไรไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันอาจจะพูดเล็กน้อยอาจจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอะไรหลายอย่างไม่ได้พูดเนาะไม่รู้จะพูดอะไรบางทีในคลิปเนาะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่องเกมดักด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับไป